กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เป็นกิจกรรมเพื่อสร้างความคุ้นเคยระหว่างบุคคลหรือองค์กร รวมทั้งเพื่อการทำงานเป็นทีม และเพื่อการสังเกตพฤติกรรมของบุคคลหรือกลุ่ม และเป็นการกระตุ้นให้ผู้เข้าอบรมกล้าแสดงออก มีมีการเปลี่ยนพฤติกรรมไปตามวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรม ความหมายของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ หนึ่ง กิจกรรมที่ทำให้กลุ่มได้เรียนรู้ถึงพฤติกรรมทัศนคติและการเข้าใจคน สอง กิจกรรมที่ทำให้กลุ่มเรียนรู้วิธีแก้ไขปัญหา พัฒนาตนเองเกิดการยอมรับจากผู้อื่น สาม การเรียนรู้ปฏิกิริยาและการกระตุ้นให้บุคคลเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ร่วมกันในสังคม สี่ การใช้กระบวนการกลุ่มมาเป็นแนวทางทำให้เกิดความร่วมมือที่ดีต่อการพัฒนาองค์กร